สวัสดีครับ ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือตามล่าผักเนี่ย ซื้อผักปุ๊บ ซื้อผักไปแจก ซื้อผักไปแจกคนจนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรไปบ้าง ซึ่งตอนนี้ก็เช้าเลย ออกมาแต่เช้า แดดออกแต่เช้าเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้นะครับ ฮัลโหล บ๊ายบาย อ๋อ อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง บ๊ายบาย ดอกกะหล่ำใหญ่ ใหญ่มากนะครับที่ป้า แต่เริ่มแก่แล้วแหละ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่อ่อน เริ่มแก่ แต่นี่แหละอร่อยแล้วล่ะ หิวเลย ไม่ได้กินข้าวเช้าด้วย <laughs> หิวเลย เนี่ย หัวใหญ่มาก สัญชัย
दो चार गो बाढ़ भी जीते तो कोई दिक्कत
นี่คือสัญชัย
สวัสดีครับ
คนที่พาเรามา
ครับผม
นี่คือมหาราชา ไป เอากันต่อเลย เอากันต่อเลย ดู ดู ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวพาไปดู นี่ดูครับ ดอกใหญ่สด มีแบบมีใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ถามเขา บอกว่าจะเอาเหมาหมดนี่เลย เหมาให้หมดแปลงนี่เลย แต่แกก็บอกว่ามันมีหัวเล็กๆอยู่ เอาไปก็กินไม่ได้หรอก ก็เลยเอาเลือกหัวใหญ่มา ไปดู ตัดใหญ่เลย 50 มา เดี๋ยวเขาไปตัดใบออกครับ นี่ผู้หญิงใช้หัวเมืองอินเดีย Nice ผู้หญิงใช้หัว เจอเลย โอเค Thank you.
Thank you.
สัญชัยเอา 100 เลย สัญชัย สัญชัยเอา 100 100
हेलो। हाँ। तो वियतनामी इंग्लिश बोलेगा तो ना हम समझेंगे।
สนุกครับกับการอยู่ นี่ นี่ นี่หัวใหญ่มาก หัวใหญ่มากๆเลย ดู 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 คิดถึงตอนเด็กๆ พ่อจะทำผัดไข่ให้กิน ผัดกุ้ง ถ้ามีตังค์เยอะๆ ก็จะได้กินกุ้งเยอะๆ ถ้ามีตังค์น้อยๆ ก็จะได้กินลูกกุ้งตัวเล็กๆ นี่ดูสิครับ มันมีความสุขนะ ผมว่าเนี่ย แค่มาดูมาซื้อ ก็มีความสุขแล้ว เพราะว่าเราได้เห็นความสดของผัก เต็มไปหมดเลยครับ ทุ่งกว้าง มีผักปลูกเต็มไปหมดเลย นี่ผมนิมนต์แม่ชีมาด้วย ชีป้าราตรี ชวนชีป้ามาเที่ยว มาช้อปปิ้ง นี่นี่นี่ อุ้ยออกกันเบียดกันหน่อย ก็บอกว่าใช้เวลาประมาณ 70 วันครับ ที่จะได้ดอกอย่างนี้ ปลูกมา 70 วัน ถึงจะได้ดอกโตขนาดนี้ ภารกิจของเราจะเป็นยังไง ติดตามนะครับ ติดตามให้จบ ดูให้จบเลย ภารกิจนี้สนับสนุนโดยพี่เจกครับ รัตนตั้งตระกูลนะ ผู้ประกาศข่าว TNN คนเดิมของเรานะ สนับสนุนเงินทุน คุณผู้ชมที่ชมอยู่ก็สนับสนุนผมได้ด้วยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีเงินจาก YouTube เงินสนับสนุนมาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ ไปแจกคนจน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาอยู่กันยังไง คนจนที่นี่ ที่คนไม่ค่อยเอาของไปให้ เขาอยู่กันยังไง เดี๋ยวเราเอาไปให้ตามคุณแม่ไป ตามมาตาไป ตามมาตาไป เนี่ย เราได้ประโยชน์ทุกฝ่ายเลยครับ อุดหนุนชุมชน อุดหนุนชุมชนแล้วก็เอาไปช่วยเหลือคน เอามาเทบอม
अपना देश नहीं होता है।
โชว์หน่อยสัญชัย
ไม่ตัดมา
ยูตัดเหรอทำเป็นเหรอ โอ้ยสบายมาก มหาราชาอย่างสัญชัยนี่นะ มาลุยเองเลยเหรอ Show me show me show me โชว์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 หัวใหญ่มาก รถยูจะใส่ไปหมดไหมเนี่ย
ไม่หมดให้โดดออกมารับว่ะ
เออโทรหาโดดิ โทรหาโดสิ
นี่ไม่เอานะเอาป่ะ
เอาเถอะ แต่ว่าให้ลดราคาอีก ถ้ามันเล็กเนี่ยมันต้อง discount นะ แต่ให้เอาหัวใหญ่ ๆ มา มาเลย
จริงๆเอาถุงมาไม่งาม
เขามีถุง เขามีถุง เขามีกระสอบ
รู้ให้ป่ะ
ให้โดมาอีกคันหนึ่งเนาะแม่มาตายีเนาะ ให้โดมาช่วยขนอีกคันหนึ่ง เจ้าโดโดครับผม สาวแขก สาวแขก
आ गेलै खचवा।
โยนมันเลยป๋า ว้าว โอ้โห แม่นจ้ะ
100.
100. Yeah. แกโยนแบบไม่ปราณีเลยนะ แกโยนแบบ แต่ว่ามันมีไอ้นี่คลุมอยู่ไงครับ มันมีใบคลุมอยู่ก็เลยไม่ต้องกลัวช้ำ เพราะมันช้ำแน่นอน มันจะช้ำแน่นอน
का खचवा है ने?
हाँ, हाँ, छाट लिया तब काटिया।
हाँ,
तब गिनतिया हो जतो तो ठीक रहता।
ปกติเขาจะตัดกันตอนเช้าครับ ตัดกันตอนเช้าแล้วก็มีคนมารับส่ง มีคนมารับไปตลาด นี่ นี่ บาบู นี่ บาบู ก็จะหัวเล็กๆ ไม่เอา โทล่าเอานะ บาลา
ना, ना।
นี่ โอเค นี่ใหญ่ เห็นแล้วหิวเลย หิวข้าวด้วย เพราะก็เมื่อกี้บอกชีบ้าไปว่าข้าวเช้าไม่ได้ทาน ตื่นแล้วก็ออกมาเลย นึกถึงตอนเด็กๆ ผัดกุ้งเนาะ ผัดกุ้งอร่อยอร่อยเลยล่ะ กรอบๆ สดๆ สัญชัยเขารับโทรศัพท์ทั้งวันเลยนะ Businessman ครับ คนไทยเยอะ เรียกใช้งาน
อ๋อ ยังครับ รับไม่ได้ประมาณ
เขาพูดไทยได้ไงครับ พูดภาษาไทยได้ก็เลย
ติดธุระอยู่ครับผม โอเค ครับผม โดโดก็มาด้วยครับ
แพ็คคู่นะ สัญชัยกับโดโด
ครับผม ไม่ว่างครับ มีรถก็ไปแล้ว อยู่นั้นก็มีรถเยอะๆ ครับผม ให้ก็นี่มาด้วยกันนั่นแหละ
लड़का लगे।
ครับผม ครับ ครับผม
นี่นะครับ ก็อยู่ระหว่างการตัด <laughs> ชีป้าบัง อยู่ภายใต้ร่ม อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ชีป้ายืนบังแดดให้หมด อยู่ระหว่างการตัดใบออก สัญชัย น่ารักจริงเลยคนนี้เนี่ย ได้ใจ ได้ใจคนไทย ไม่เกี่ยงงานเลย เท่าไหร่แล้วสัญชัย กี่หัวแล้วนับหรือเปล่า ถึง 100 เปล่า ฮอด 100 บ่ น่าจะไม่ถึงอ่ะ ใช่ไหม ไม่ถึง 100 เนาะ ยังไม่ถึง ไม่เป็นไร เอาเท่านี้ก่อนก็ได้ นี่ก็เยอะแล้วนะ เยอะจริงๆ ตอนนี้เหลือต้นเล็กๆ เหลือดอกเล็กๆ อ๋อ แกไปตัดเพิ่มแล้ว เรื่องตัวเองก็ไม่ใช่เลย แบกใส่หัวเฉยเลย ได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เนี่ย โด สัญชัย ไป ไป มาตายีไป ตามไป เจ้าของไม่ขน <laughs> เจ้าของไม่ขน สัญชัยเก่ง คือผมชอบเขาครับ ชอบทำงานกับเขาก็ อ๋อ ผู้ชายไม่สบาย ลูกเขาอะเหรอ เนี่ย ชอบทำงานกับสัญชัย เขามีน้ำใจครับ คือลูกเขาไม่สบาย ยกไม่ไหว สัญชัยก็ช่วยแบก ช่วยยก ช่วยตัด ดีอ่ะ นี่เรามาทางลัดใช่ไหม ใช่ครับ นี่กำลังเซตใหม่ กำลังปลูก สองหนุ่มของเราลำเลียงผักไปละ เดี๋ยวไปขึ้นรถกัน เดินไวนะเนี่ย ขนาดมีของบนหัว อย่าล้มเชียว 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 เดี๋ยวจะได้เอาใส่กระสอบ นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศลงร่องแล้วครับ รอบหน้านะ รอบหน้าเดี๋ยวมีเงินเยอะๆ จากที่คุณผู้ชมติดตาม YouTube คุณผู้ชมดู ผมได้เงินจาก YouTube ได้เงินจากช่องมาเยอะๆ ก็จะได้ทำอะไรแบบเนี้ย ถ้าชอบนะครับ คุณผู้ชมถ้าชอบฝากติดตามด้วยนะ กดไลค์กดแชร์สนับสนุนผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะจ่ายค่าเสียหายไปเท่าไหร่ ต้องเดินขึ้นเนินนี้ สวัสดี มาให้กำลังใจครับแม่ชี ป้าราตรี แม่เดินจูง แต่คุณลูกเดินอุ้มนะฮะ บ๊ายบาย ใส่ชุดสวยเลยสาวน้อย <laughs> ลูกเดินอุ้มลูกเลย ไปแล้ว คันที่ 1 นะครับ ครับ เราก็จะไปเปลี่ยนใส่ถุง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร่วง ใส่ถุงที่บ้านเขา Thank you. धन्यवाद. บ๊ายบาย ผู้หญิงผู้ชายครับเนี่ย หญิงใช่ไหม เหมือนผู้ชายเลย ผู้หญิงเนี่ยมีกำลังใจนะ กำลังใจระหว่างรอนะ แม่สาวน้อยสวยจัง หน้าเหมือนเด็กผู้ชายเลยเนาะ กำลังแพ็คครับ อันนี้เรียกว่า นี่ก็คือเรียกว่าเด็กน้อยรู้จักทำกิน เก่งมากลูก รู้จักช่วยเหลือเนี่ย เห็นไหม มีน้ำใจ เขาไม่ได้ใช้นะเมื่อกี้ พ่อเขาไม่ได้ใช้ให้ช่วยนะครับ เขาช่วยเอง เก่งมากเลย ใช่นะ Thank you แบบ Thank you. น่ารักมากเลย แบ่งปันนะครับ ถึงก็เป็นช่วงเวลาชำระหนี้แล้วนะ 2,820 ครับผม ทั้งหมดนะ 2,820 รูปีก็ 100 หัว หัวละ 20 โดมันแกล้งเหรอ 2,800 มัน 100 หัว โดมันแกล้ง 20 ค่ารถ โอเค 20 ค่ารถ โด 20 โอเค ไป โอเค 2,800 สิ มัน 100 หัว ทอน 200 ด้วย 200. โอเค จ่ายค่าเสียหายไป 2,800 รูปีนะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้ว เราก็ออกเดินทางกันครับ เอาผักไปส่งให้แก่คนยากไร้นะครับ ที่เราจะแจกให้เขา ซึ่งเราติดตามนะครับว่าที่ไหนที่เขาจะได้รับผักดอกกะหล่ำเหล่านี้ไปทำเป็นอาหารนะ ซึ่งเป็นความสุขอีกหนึ่งความสุขนะครับ ที่อยากจะแบ่งปันทุกท่าน ปกตินะครับเนี่ยก็จะมีพ่อค้าคนกลางครับ ที่จะรับซื้อจากสวนเมื่อกี้อะแต่ละสวนแล้วก็มาขายตามตลาดนะครับ ก็จะมานั่งขายกันตามตลาดเนี่ย คนก็จะมาซื้อย่อยเอาแถวๆนี้นะครับ พักเติมพลังกันหน่อยครับ ด้วยปุรีครับแป้งทอด แป้งอย่างเดียวนะ โอเคนะ ที่นี่ พักเติมพลังกันหน่อยครับ
हो गया भैया, आप क्या कर दे रहे हैं?
นี่นะครับก็เป็นชุมชนของคนยากไร้นะครับ ที่มาตั้งชุมชนกันเอา นู่นสัญชัยลงไปเลยลงได้เลย ที่เขามาตั้งชุมชนกันเอาก็สร้างบ้านจากหญ้านะ เอาหญ้ากุสามาสร้างเป็นบ้าน หลบแดดหลบฝน เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ
वाला बुद्धि लगा।
ก็ยังดีที่มีคนมาบริจาคระบบน้ำไว้นะครับ ที่นี่ก็ได้มีน้ำใช้ แต่ไฟไม่มีนะครับ
ठीक है, बस।
Come, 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 come. नमस्ते करो, नमस्ते। <laughs> วิ่งกันมาแล้วเนี่ย เห็นไหม เขาดีใจแหละ ดีใจเอาของมาแจก Hello. कैसे हैं? अच्छा है। มาตายี เหนื่อยไหม ตัวช้ำไหม
ดีว่าไม่เอามา
<laughs> ไม่มีมันนี่ มีแต่ผักมาให้ ไม่มีตังค์ให้ ฮัลโหล โดบอกให้เข้าแถวแล้ว ไล่ไล่นะ
बचवन के नाम,
Thank you.
खड़े हो जाओ। लाइन में रहिए। खड़े हो जाओ, मैं आ रहा हूँ। नहीं, देख, देख, नहीं, नहीं।
เด็กๆ ให้แม่สิ
खाली बड़ा आदमी के का, बड़ा आदमी के।
बड़ा ना।
तोहनी का है बे? तोहनी पैसा मिलता हो। Waiting.
Wait, wait.
जाओ साइड तुम। लाइक अलग ही।
Baby one line นะ มีความสุขที่ได้แบ่งปัน
यही करा है। ओके। देखिए भाई, दोबारा अभी नहीं लीजिएगा, आराम आराम से दे। अब लाइन में लगल वाला के है ना, ना मिलते तो कहवा कि ना देलके। तो वही ना, अपना स्वार्थी थोड़ा समझना चाहिए। हाँ। जा, लगा ना, तोरो मिल जैते, जा ना। लगा ना हाथ तेरे के। जो, जा ना साथी। जा ना। ले ले हाथ तेरे के। ले। चलो।
ตัวเล็กอะ ตัวเล็กเอาหัวเล็กไป หัวเล็ก
क्या क्या को हेलो।
Thank you, thank you, thank you. हाँ sir, double देखा जे ले लेलखुन तोहनी सब इंसाफ करिया दिहे नहीं दूसरा बार घुसेला, नहीं तो फिर वही ना। बड़ा बड़ा आदमी के कार ला, बड़ा बड़ा।
เยอะนะ มากันเยอะนะ
हाँ?
เขาอยู่กันกี่คนด้วย
जो जो अरे दे जल्दी जल्दी। ठीक है। हाँ हाँ, दे। ओके, देखिए।
बड़ा बड़ा। हाँ, लो। छोटका के ना कर ले ना।
पैसा लेबे ना बे?
आराम से, आराम से।
के कौन है पहले माई
डबलเหรอ
लड़का लोग तंग नहीं करो।
बचपन के देती तो
ले, इसको
पहले बर्तन के दे ले।
बोलो thank you ना, बोलो thank you. Bye bye. Bye bye. Bye bye. นะครับ ก็ได้แบ่งปันความสุขนะครับ ได้นำมาแจกให้กับคนในชุมชนนี้ ก็ไม่เท่าไหร่ ก็ไม่เพียงพอครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนะ แต่ก็เอามาให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะหามาให้ใหม่นะ มีทั้งผู้ใหญ่ มีทั้งเด็กในชุมชนอยู่กันเยอะเลย ซึ่งวันนี้เราก็เอาดอกกะหล่ำมา 100 หัว กะหล่ำมา 100 หัวมาแจกให้กับทุกท่านนะ มาแบ่งปันกัน โอเค บ๊ายบาย อนุโมทนาร่วมกันนะครับผม โอเค บ๊ายบาย